อาชีพภิกษุคืออาชีพอะไร ขอทาน นะ ภิกษุเนี่ยเข้าถึงอาชีพขอทาน นะ พระเจ้าตรัสเนี่ย ภิกษุทั้งหลายอาชีพต่ำที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหลายคือการขอทาน คำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถิดดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลบุตรทั้งหลายเข้าถึงอาชีพนี้ เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช อีกอย่างหนึ่งกุลบุตรนี้บวชแล้วโดยที่คิดเช่นนี้ว่า เราทั้งหลายเป็นผู้ถูกหยั่งเอาแล้วโดยชาติชรามรณะเห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยกำลังถูกชาติชรามรณะเนี่ยคืบคลานเข้ามาหาความตายกำลังเกิดขึ้นกับเขาเขากำลังแก้ปัญหาตรงนี้ นะไม่ใช่ไร้อาชีพมาบวชนะแต่เข้าถึงอาชีพนี้เพราะต้องการเวลาว่างมาก นะ เพราะฆราวาสเนี่ยมีการงานทำเยอะแยะไปหมดเลย โยมจะนั่งสมาธิโยมก็เป็นห่วงงานแล้วโอ้ใจคิดงานตลอดเลยใช่ไหม พระเจ้าจึงบอกฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี บรรพชาเนี่ยเป็นโอกาสว่างการที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วเนี่ยทำได้ยากในเพศฆราวาส ฉะไหนเลยเราจะพึงปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด นี่เขาคิดอย่างนี้เขาเลยบวช